สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเลขนะคะ แนวทางแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยเนาะมาดูนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นสาวฝันเนาะมาดูเรื่องราวความฝันนะคะ ฝันนี้นะคะสาวท่านนี้ได้เล่าเอาไว้นะคะว่า ฝันแบบ กึ่งฝันนะคะ บอกไว้นะคะว่าเหมือนแบบเป็นลางๆนะคะ ฝันแบบกึ่งๆนะคะ เหมือนดวงยังไม่เห็นเต็มที่นะคะ แต่ในฝันเนาะเห็นเลข3ตัวนะคะ แต่ในฝันเนาะเห็นเลข3ตัวเนาะ ในเลข3ตัวนะคะ ในฝันนะคะจะเป็นฝันคืนวันพระนะคะ มาดูกันนะคะว่า ฝันนี้นะคะ สาวท่านนี้บอกไว้เนาะว่า ฝันแบบกึ่งลางๆฝันนะคะ แต่ก็ เห็นเลข3ตัวนะคะ สำหรับฝันนี้เนาะ ตัวเลขที่เห็นในฝันนะคะก็มีนะคะ785นะคะและ985 2ตัวนะคะ2ชุดเนาะอันนี้นะคะเป็น เกี่ยวกับ ฝันลางๆเท่านั้นนะคะ ก็ยังไม่มั่นใจ 100% เนาะแต่ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องราวความฝันนี้นะคะ ฝันต่อมาเนาะเพื่อนๆคงจำกันได้นะคะ ที่คลิปที่แล้วงวดที่แล้วเนาะจ๋าได้เอามาลงไว้นะคะ ว่ามีเพื่อนท่านนึงได้ฝันว่า งวดนี้เขาจะล็อกนะคะ6776นะคะ ให้รีบไปหาซื้องวดนี้ฝันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า สาวท่านนี้เนาะฝันว่าอย่างไรนะคะ และได้ตัวเลขไหนมาไว้ให้ลุ้นโชคกัน สำหรับนะคะ ฝันนี้เนาะ บอกไว้นะคะว่า สาวฝันเนาะบอกนะคะว่า ฝันว่าได้ใส่ชุดโรงเรียนเนาะไปกับเพื่อนแล้ววิ่งขึ้นรถเมล์นะคะ ซึ่งในฝันนี้นะคะ บอกไว้ว่า ได้วิ่งขึ้นรถเมล์นะคะ แล้วนะคะ ก็เห็นลิงลมบนต้นไม้3ตัวหนูพุก1ตัวกิ้งก่า1ตัวนะคะ ใช้ไม้เขี่ยนะคะลงมาเนาะ มาดูกันนะคะว่า สาวท่านเนี้ยนะคะงวดที่แล้วเคยฝันว่า เลขนะคะเป็นเลขล็อกเนาะ ว่าหวยจะล็อก6776เนาะงวดนี้ฝันมานะคะบอกไว้เลยนะคะว่าให้เลขมาแล้วเนาะ เพื่อนๆก็นำไปลุ้นกันดูนะคะ มาดูกันนะคะว่าตัวเลขในฝันนี้นะคะ สาวท่านนี้ได้วิ่งขึ้นรถเมล์นะคะสาย45นะคะสาย45เนาะ แล้วความฝันทั้งหมดนะคะตีออกมาเลยนะคะได้นะคะ จะเป็นชุดหวยไทยเนาะ ตีออกมาได้นะคะ245นะคะซึ่งฝันนี้เนาะ สาวท่านนี้งวดที่แล้วฝันได้67นะคะ6776เนาะงวดนี้ฝันให้มา45หรือ3ตัวก็คือ245นั่นเองนะคะ สำหรับฝันนี้นะคะ ฝันนะคะเหมือนจะได้โชคเลยนะคะ ฝันเหมือนจะได้โชคนะคะฝันเห็นต้นไม้ใหญ่2ต้นเนาะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ2ต้น ล้มนะคะล้มทับรถกระบะของลุงนะคะตรงกลางรถนะคะ อันนี้ล้มทับเนาะ ล้มทับรถกระบะนะคะ2ต้นตรงกลางรถเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะไฟก็ลุกไหม้รถทั้งคันต่อหน้าเจ้าของเนาะซึ่งในฝันนะคะตกใจมากนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่ความฝันเนาะ ซึ่ง สำหรับฝันนี้นะคะทะเบียนรถเนาะ ทะเบียนรถในฝันนะคะก็คือ6749นะคะ4ตัวนี้เนาะซึ่งถ้าหากตัดออกมาก็จะได้เป็น674นะคะกับ749เนาะ2ชุดนี้นะคะ2ตัวก็จะเป็น67นะคะ74และ49นะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆก็ลองกลับดูนะคะลองเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหางดูเนาะ มาดูนะคะฝันต่อมากันนะคะสำหรับฝันนี้ บอกเอาไว้นะคะว่า ฝันได้ยินประกาศจากวิทยุนะคะ ฝันว่าได้ยินประกาศจากวิทยุเนาะว่า หวยออกนะคะ มาดูกันนะคะว่าในฝันเนาะว่า ทางวิทยุนะคะประกาศว่าหวยออกอะไรนะคะ ตามที่วิทยุประกาศนะคะนั่นก็คือ589นะคะหรือ289ประมาณนี้นะคะตัวเลขเนาะแต่นะคะ แต่ว่าในฝันเราถูกเนาะแต่คนขายนะคะ คนขายบอกเนาะว่าหวยออกนะคะ597นะคะ อันนี้นะคะจะดู งงๆนะคะก็คือว่าสาวท่านนี้เนาะฝันเนาะว่าทางวิทยุนะคะได้ประกาศหวยออกในฝันเนาะได้ยินเป็น589หรือประมาณว่า289ประมาณนี้นะคะแต่ ในฝันนะคะเราว่าเราถูกเนาะแต่ว่าเจ้ามือนะคะตัวเจ้ามือเองเนาะว่า หวยออกที่จริงแล้วนะคะออก597เนาะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ มาดูนะคะสำหรับฝันนี้นะคะมาปิดท้ายกันเนาะ ฝันนี้นะคะ ได้บอกเรื่องราวความฝันเอาไว้นะคะฝันว่า องค์ไอ้ไข่ที่บูชาอยู่ที่บ้านนะคะ โดนขโมยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ตัวเลขนี้นะคะเกี่ยวกับไอ้ไข่นะคะที่บอกว่าบูชาอยู่ที่บ้านโดนขโมยเนาะเราจะมีตัวเลขไหนเอามาลุ้นโชคกันเนาะ ซึ่ง ตัวเลขที่เราน่าจะจับมาลุ้นกันเนาะ หลายท่านนะคะบอกว่าให้ ลุ้นทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนบ้านหลังนี้นะคะ มาดูกันนะคะทะเบียนบ้านก็คือเลขที่นะคะ 61/2นะคะ อันนี้จะเป็นทะเบียนบ้านเนาะแต่อีก หนึ่งตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะ นั่นก็คืออายุคนฝันเนาะ ส่วนอายุนะคะ 28 ปีนะคะ อันนี้จะเป็นทะเบียนบ้านนะคะที่ฝันว่าไอ้ไข่โดนขโมยนะคะ 61/2 นะคะ หากจับออกมาก็จะเป็นนะคะ 612 หรือว่า 61 หรือ 12 นะคะ หรือ 62 ก็ได้นะคะอันนี้เพื่อนๆก็ลองลุ้นกันดูนะคะ หาก มีโชคร่วมกันก็น่าจะได้โชคนะคะสำหรับฝันว่า ไอ้ไข่ที่บูชาอยู่ที่บ้านโดนขโมยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะเฮงๆรวยๆนะคะ จับลอตเตอรี่ไปไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ